สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง artboard ให้พอดีกับขนาดไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งตัวอย่างในวันนี้จะเป็นไฟล์โลโก้นะครับ step แรกนะครับก่อนเริ่ม step แรกผมขอเล่าก่อนว่า ถ้าสมมุติเราไม่รู้วิธีนี้เมื่อก่อนเราทำยังไงเนาะก็โดยปกติแล้วนะครับ ผมก็จะลากออกมานะครับ แล้วก็สร้าง artboard ที่มันแบบพอดี ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันพอดีจริงหรือเปล่านะครับ ก็มันก็เหลือบนล่างไม่เท่ากันเนาะ หรือว่าปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือ เราก็ต้องหุบ artboard ที่มีเพื่อให้มันแบบพอดีกับตัว Object ที่เรามีนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่ามันจะได้พอดีกับไอตัว size ของมันเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ วิธีการที่จะมาสอนนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างโดยการ Copy ตัวนี้แล้วกันเอามาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ให้เรามาที่ Artboard นะครับ ตัว Artboard Tool ตัวนี้ หรือว่ากด Shift O ใน Mac ก็จะเป็น Shift O เหมือนกันนั่นแหละ พูดทำไมนะครับ ก็ step ถัดมาอ่ะเล่าให้ฟังก่อน Artboard เนี่ยก็จะเป็นตัวจัดการเครื่องมือนะครับ ก็จะบอก Artboard หนึ่ง Artboard สองเนาะ ตอนนี้มีกี่ Artboard ถัดมา step ถัดมา อันนี้ step จริงละ ให้เรา double click ที่ Object นะครับ ที่ต้องการสร้างที่ต้องการสร้าง Artboard นะครับ รีบไปหน่อย เดี๋ยวขออภัยนะครับ เพราะว่าแท็บเล็ตผม มันเป็นที่แท็บเล็ตผมนั่นแหละ ผมขอใช้ตัว Touch Bar ตัวนี้เนาะ อ่า ได้แหละ ตัวแท็บเล็ตผมมัน เวลาที่จิ้มรัวๆมัน มันไม่ค่อยติดนะครับ สภาพมันไม่ค่อยดีละ โอเค เราก็จะได้ artboard เนี่ยที่พอดีกับตัวไฟล์ของเราแล้ว ฉะนั้นเราตั้งชื่อมันได้เลย นี่ ก็ได้แล้ว ไม่ต้องมานั่งเดาด้วยว่า มันจะเผื่อเหลือเผื่อขาดเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวลากออกมา ผมขอลบอันนี้ไปเลยเนาะ double click นะครับ ไม่ติดอีกละ เดี๋ยวขอจิ้มจากตัว Touch Bar นะ มันจะมีเสียงหน่อยเนาะ ผมจิ้มเกินนะครับ โอเค เราก็จะได้ตัว artboard ที่ฟิตพอดีกับตัวไฟล์โลโก้ไฟล์ต่างๆของเราใน เอ ไอ นะครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดว่า double click หรือเปล่านะครับ จริงๆมันแค่คลิกเดียวเนาะ สมมุติว่าอันนี้เนาะ คลิกเดียว คลิกเดียวครับ โอเค ที่จำคลิกผิดเพราะว่าตัวแท็บเล็ตเนี่ยมันตั้งค่าไว้ต่างกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ข้อมูลอาจจะไม่ได้ถูกเรียบเรียงอย่างดี แต่ว่ายังไงก็หวังว่าเป็นประโยชน์บ้างให้กับผู้ฟังผู้ชมทั้งหลาย ก็ยังไงก็ชอบใจอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา ก็วันนี้ก็ขอบคุณมาก